สุภพิพัฒน์พร้อมไพบูลย์8 ทศวรรษจำรูนเลิศแล้ว บริพัตรวิวัฒน์พูนทิพเพลิด ศึกษาสง่าแพร้วผ่องแย้มพินโย โรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษา ตั้งอยู่เลขที่ 315 หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต 34 โรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษา เป็นโรงเรียนประจำอำเภอแม่สะเรียง โดยใช้ชื่อโรงเรียนตามพระนามของสมเด็จพระบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต ได้ทรงประทานชื่อโรงเรียนตามพระนามคือ โรงเรียนบริพัตรศึกษา ได้เริ่มดำเนินการสอนตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2477 และเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2508 หม่อมราชวงศ์พันทิพย์บริพัตร กรุณามาเยี่ยมโรงเรียน ได้มอบทุนบริพัตร และได้กรุณามอบตราประจำตระกูลไว้ ให้เป็นตราประจำโรงเรียน ซึ่งได้ใช้มาทุกวันนี้กว่า 80 ปี คติธรรมประจำโรงเรียน ปัญญาปฏิโป ปัญญาคือดวงประทีป คติพจน์ จริยนิสัยพลานามัยดี มีปัญญาสามัคคี ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกสัก สีประจำโรงเรียน เขียวเหลือง
โครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียน โดยมีนายบำรุงศักดิ์ บูรสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญการพิเศษ รองท่านผู้อำนวยการ ครูพี่เลี้ยง นางสาวไอริน พันเสนา ครูคศ1 ศิษย์เก่าวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ ภาพประกอบการสังเกตการสอน ครูที่ประทับใจ ประทับใจตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปสังเกตการสอน เป็นความรู้สึกที่เหมือนเป็นบุคลากรคนหนึ่งของโรงเรียน ประทับใจกับคุณครูพี่เลี้ยง และคุณครูทุกท่านที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี คอยแนะนำวิธีการสอน การรับมือกับพฤติกรรมของนักเรียนแต่ละแบบ สอนงานในหน้าที่ของครูที่พึงมี และประทับใจกับนักเรียนที่ให้ความร่วมมือตั้งใจเรียน ตอบคำถาม เรียนอย่างมีความสุข ประทับใจครูพี่เลี้ยงที่คอยสอนงาน บอกเทคนิควิธีการจัดการชั้นเรียน อธิบายถึงการเข้าใจบริบทของนักเรียนแต่ละห้อง ให้ประสบการณ์การสอนที่ดี ทำให้ได้ประสบการณ์การสอนแนวทางในการพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ เห็นถึงจุดเด่น จุดด้อยของตนเอง และแนวทางในการพัฒนาตนเอง ให้เป็นครูที่ดีในอนาคตต่อไป สิ่งที่อยากนำเสนอ ห้องพระประวัติ โรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษา ตั้งอยู่ณอาคารไฟเรียนชั้น2 ภายในห้องเป็นห้องจัดแสดง พระราชประวัติ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต จัดแสดงลำดับราชสกุลบริพัตร พระรูปปั้น พระรูป และเก็บของเก่าที่มีคุณค่าภายในโรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษาไว้ และใช้ในการเรียนการสอนในโรงเรียน จัดทำโดย นายธนกฤต สุพรรณ รหัสนักศึกษา 3014632007 นายอุทัย คำแก้ว รหัสนักศึกษา 3014632011 และนางสาวณัฐสุรางค์ เขื่อนแก้ว รหัสนักศึกษา 3014632039 เสนอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จุตินัท วงศ์ชวลิต รายวิชา วิธีวิทยาการจัดการเรียนรู้ รหัสวิชา 30021004 วิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ